ไปคนที่เหลือเขาไปห้องน้ำกันหมดแล้วเหลือแค่เราสองคนเฮ้ย หนึ่งคนกันหนึ่งตัวนะแกจังเป็นคนหรือเป็นตัว
เป็นคน
ทำไมถึงเป็นคนอ่ะ
ไม่อยากเป็นหมาเป็นแมว
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ทับประแดง
ยังอยู่ <laughs> พระประแดงอยู่ออกไปจากพระประแดงนานแล้วเนี่ยจะถึงแล้วอีกประมาณสัก ไม่กี่กิโลเอง30-40
13
กิโลก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งเด็กไว้ในรถให้รถมันอบเด็ก
ไม่ ไม่
ให้ตายไป
ไม่
ไงครับอะไรเมื่อกี้ยังไม่ได้กดเลย
<laughs>
ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว
นี้เราอยู่ปตทบางนาตราด น่าจะเป็นช่วงบางบัวแล้วมั้ง
บางบัว
บัว
วัว
น่าจะมั่ว
เดี๋ยวแวะซื้อน้ำก่อนพอดีมีคำสั่งจากเบื้องบนมาว่าให้ซื้อน้ำเข้าไปให้อีกไม่กี่กิโลเอง30-40ได้ปะ40-50อะประมาณนี้แหละ60
60 โลขับแป๊บเดียวถนนโล่ง
มันเบิ้ลทีละ10วะ3 4 5 6
ๆมันก็ต้องมีสักจังหวะหนึ่งเลยที่กูอยู่แหละ
<laughs> ใกล้ถึงแล้วฮะฝันเราใกล้เป็นจริงแล้ว มาอีกแล้วคราวที่แล้วก็มาที่นี่นะคราวนี้ก็มาที่นี่อีก ใกล้กรุงเทพแล้วมันก็คงไม่มีที่ไหนหรอก
อันนี้มีไมเกรนมาด้วย
มึงคราวที่แล้วมึงก็มา <laughs> จำไม่ได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อซื้อน้ำก่อนเข้าเซเว่นก่อน
แล้วเราจะเจอกัน
คือตอนนี้ที่ สงสัยนะก็คือ เรา มึงอยู่ไหนเนี่ย เราตื่นมาตั้งแต่เช้าอ่ะกูอ่ะไม่ใช่มึงนะกูตื่นมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วมันก็ไม่ยอมพูดว่ามันหิวอะไรด้วยนะมันจะกินแต่น้ำคราวที่แล้วมันก็เล่นไปทีหนึ่งแล้วที่ ไปกินร้านใน ซีฟู้ดขับโคตรแพงเลยแล้วมันไม่แพงหรอกมันก็อะไรแต่ว่า
ก็ได้เลย
ไม่อยากสู้ราคาไง แล้ววันเนี้ย งบก็ไม่ค่อยเยอะแต่อยู่ดีๆก็ยังไม่ยอมกินอะไรเลยตั้งแต่เช้า ผมก็กลัวไม่จะโดนเหมือนเดิมมันจะมา
ไม่แต่ว่าชลบุรีบางแสนไม่น่าจะมีร้านแพงแบบรอบที่แล้วหรอก แต่ก็
แต่ก็นะมันก็น่าระแวงเนี่ยมันไม่ยอมสั่งข้าวไม่ยอมอะไรกินเลยแล้วก็ไม่ยอมพูดเรื่องว่าจะไปกินอะไรด้วยเนี่ย
กลางๆอืม
มีพิรุธอะอย่างเงี้ยคือมันมีพิรุธปกติมันจะต้องหาก๋วยเตี๋ยวอะไรกินละ เดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะเล่นอย่างคราวที่แล้วหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเข้ารถแล้วเดี๋ยวมันรู้ว่าเราคุยอะไรกัน
แค่ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้อะแต่รถติดมากเลยเห็นรถหลายคันถอยรถออกมันหมดละเดี๋ยวไปดูกันว่ามันติดอะไรอุบัติเหตุหรือเปล่าไม่รู้
กูว่าใช่
ว่า Google Map เริ่มแดงแล้ว รถเสีย
หกล้อป่ะ
รถเสีย ยืนคุยกันอยู่ครับตอนนี้กำลังตกลงกันนะครับว่า รถเสียแล้วครับเพราะมีรถลากด้วยโอเครู้เรื่อง ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะฮะก็แค่
ตกลงกันว่ารถเสียหรือไม่เสียกำลังเถียงกันอยู่
กำลังเสีย
ตกลงรถเสียหรือเปล่าไม่เสียไม่เสีย
น่าจะเสียนะเพราะเรื่อง ไม่เสียเลยไม่เสียไม่เสียแล้วมึงเรียกกูมาไหม อะไรกันเนี่ย
แต่รถยังใหม่ๆอยู่เลยอะไม่เสร็จหรอ
เสียเออสมควรเสียอยู่
ทำไมวะเป็นไรวะ
<laughs> กระโปรงหน้ายิ้วเข้ามาข้างใน
โอ้ อันนี้ไม่เรียกรถเสียครับอันนี้เรียกรถชนนะผม โอเค เสียเวลาไปแป๊บนึงแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย สั่นตามกล้อง อันนี้ที่แรกพิกัดแรกแล้วนะที่ตกลงกันแล้วเราจะไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกัน ที่นั่นก็
มีไดโนเสาร์ไหม
ปิด มี ไดโนเสาร์อ๋อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมีดิไดโนเสาร์มันก็เป็นสัตว์น้ำทั้งสัตว์บกเลยนะ ถูกเปล่ามันก็ต้องมี
มีปลาวาฬจำได้มีกระดูกปลาวาฬ
ปลาวาฬเป็นไดโนเสาร์เหรอ
เป็น
ปลาวาฬเป็นไดโนเสาร์นะใช่ไหม
ใช่
ปลาวาฬเป็นไดโนเสาร์นี่โลกเรายังมีไดโนเสาร์หลงเหลืออีกเหรอเนี่ย
ใช่
นี่เรามัวไป กบดานอยู่ที่ไหนมาเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวว่ากันค่าเข้าคนละ40เมื่อกี้ดูมา ถ้ามันไม่ใช่นะมันมีคนรับผิดชอบอยู่ข้างหลัง <laughs> ไป
เขาอาจจะขึ้นแล้วก็ได้
มึงเลยมึงจ่ายเลยที่เหลือ ตอนนี้เราอยู่เลียบสะพานเลียบชายฝั่งนะฮะ ฝั่งอะไรอ่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งทะเล บางแสนใช่ปะ
ทะเลบางแส
ฝั่งทะเลอ่าวไทย
ทะเลอ่าวไทยไม่ใช่ทะเลบางแสน
บางแสนเนี่ย
ตรงนี้ร้อนมาก
นี่เป็นเกาะอ่างศิลาถึงเกาะ
ถึงอะไรนะ
อ่างศิลา
ก่อนถึงอ่างศิลา นี่อันนี้มันเป็นสะพานเลียบทางไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะมันจ้ามากเลยตอนนี้มองไม่เห็นจอเลย มายืนถ่ายรูปเก็บบรรยากาศก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ต่อไปนั่นแหละตอนนี้ก็แวะข้างทางถ่ายรูปนิดนึง นะ แล้วปุ๋ยบอกอยากเอารถจอดฝั่งนี้จะได้ถ่ายกับรถยังไม่มีรูปกับรถสักรูปเลย
เนี่ยมีรูปแบบรถกระบะ
มีรถอื่นมาจอดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันต่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูนะ เฮ้ยข้างหน้ามีเครื่องดนตรีว่ะ
อะไรวะ
ลูกระนาด เมื่อกี้เขาเขียนเลยข้างหน้ามีลูกระนาดดึงดึง
บ้านกูเรียกเนินและขนาดนี้ เนี่ย
สายนี้ป่ะ
ลูกระนาดต้องแค่นี้
เออ ใส่แว่นนี่ใส่แว่น อ๋อ ดูพ่อ แว่น แต่พออยู่ในรถมันไม่ดำมาดิแต่ให้มึงใส่แล้วนั่
มันก็เป็นหน้าขาวเลย
งเป็นมือปืน ยื่นหน้ามาใกล้ๆดิยื่นหน้ามาใกล้
หมอแหละ
ๆเออเออต้องแว่นนี้ยื่นหน้ามา
เมียง แต่ก่อน
มาทะเลทั้งทีต้องก๋วยเตี๋ยวฉลาม
คืออะไร
มีครับ
กะเพราฉลามยังมีเลยก๋วยเตี๋ยวฉลามถึงไม่มีใครทำวะ
ก็จะฉลาดไม่น่ามีนะ
สามมุกเป็นเจ้าหญิงเหรอพ่อ
ไม่ครับเป็นลูกสาวเศรษฐี
อันนี้คือประวัติเหรอ
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นเศรษฐีมีลูกสาวชื่อสามมุกแล้วก็พอลูกสาวโตเป็นสาวเนี่ยเขาจะต้องแต่งงานเศรษฐีเขาจัดหา คนรวยมาแต่งงานให้ด้วย
อืม
ทั้งฝั่งผู้หญิงฝั่งผู้ชาย
Google ก่อน <laughs> Google ก่อนเล่าก็ได้นะ
อ๋อต้องเป็นฝั่งผู้ชาย
<laughs> อ่าฮะ
ฝั่งผู้ชายผู้หญิงที่สามมุกเป็นไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีเป็นลูกชาวบ้าน
อ่า
ส่วนผู้ชายอ่ะเป็นลูกเศรษฐี
อ่าฮะ
ชื่อ ชื่อแสน
อืม
แล้วทีนี้แสนก็เล่นว่าว
แผน ฮะจริงเหรอ
ไม่รู้ก็ตำนานมาอย่างนั้นอ่ะว่าวอ่ะว่าวขึ้นว่าวเล่นอ่ะแล้วลูกบ้านเศรษฐีไงก็มีนู่นมีนี่เล่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยว คือจะเป็นลูกบ้านเศรษฐีนี่คือจะว่าวที่ไหนก็ได้ อ่าแล้วไงต่อพอแสนว่าวเสร็จปุ๊บ ฮึพอแสนเล่นว่าว <laughs> พอแสนเล่นว่าวเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ
พอมึงพูดอย่างนั้นปุ๊บความหมายแม่งเปลี่ยนเลยอะ
อ่ะ
คือตอนแรกมันแค่สองแง่สองง่าม
คุณแสนเขา เล่นเล่นเล่นว่าวเสร็จปุ๊บแล้วไง
ครับ เขาก็เล่นว่าวเสร็จแล้วอันนี้สายเชือกมันขาดว่าวมันก็ลอยออกไป
อืม
แล้วทีนี้ว่าวมันไปตกที่บ้าน
บ้านของคนที่สามมุกอะไรเนี่ยนะใช่ไหมแล้วไงต่อ
ผู้หญิงชื่อสามมุก เออเขาก็เลยชอบกัน
ว่าวไปตกปุ๊บชอบกันเลย
อ่ะก็แบบเจอหน้ากันก็แหมก็
อ่าสวยคนแสดงคนสามมุกก็ต้องสวยแน่แหละคนชื่อสามมุกเนี่ย
เรื่องโบราณไงเออก็ สามมุกเออคนชื่อสามมุกผู้หญิงชื่อสามมุกก็สวยอยู่
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าเขาเป็นลูกชาวบ้านไง
อ๋อเออเศรษฐีกับชาวบ้านมาเจอกัน
เออ
แล้วเราต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะโอเคนะต่อ
ทีนี้เขาก็รักกันเขาก็สัญญาว่าจะแต่งงานกัน แล้วก็คนแสนนะเขาให้นี่ไว้
ให้ภูเขา
เขาไม่ได้ให้ภูเขาเขาให้แหวนมั่นไว้ว่าเออสัญญาแต่งงานแต่ว่า
อ๋อ
ทีเนี้ย
อืม
พ่อของแสนอะรู้เข้าก็เลยแบบไม่ชอบใจเพราะว่า
คนจนนะเนาะ
ลูกตัวเองเออ
อืม
ผู้หญิงจนเขาก็เลยจัดหาคนมาแต่งงานให้
อืม
จัดมาจัดหาผู้หญิงมาแต่งงานให้ลูกให้มีแบบฐานะสมกัน
อ่า คุมถุงชนเลยว่างั้นเถอะ
เออ เขาว่าแต่งงานก็แสนก็ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกผู้หญิงไม่ได้บอกหมายถึงไม่ได้บอกสามมุก
ผู้หญิง ไม่บอกสามมุก ว่าตัวเองโดนชงคุมชนเนี่ยก็แต่งงานไปเสร็จแล้ว
อ่าเข้าใจผิดแน่อย่างนี้ เสร็จ
พอถึงวันแต่ง เขากำลังรดน้ำสังอยู่ แสนก็รดน้ำสังเสร็จแสนก็ได้รับแหวนที่เคยตัวเองเคยให้สามมุกมา
เฮ้ยเดี๋ยวได้รับยังไง
ก็คือสามมุกอ่ะ
มาร่วมงานด้วยเหรอ
มาร่วมงานเสร็จแล้วก็ถอดแหวนให้
เช อ๋อ
เพราะว่าตอนรดน้ำสังอ่ะก็คือคนมันก้มหน้าอยู่ก็ไม่ได้มองไง
เออเออเออ
เออ
ฮะ แหวน ฮะ
แหวนของข้า
ฮะไม่ใช่สิผิดเรื่อง
แหวนให้เศร้าร้อนอะไรเหี้ย
อ่ะแล้วไงต่อพอเขาเห็นแหวนปุ๊บเขาก็รู้แล้วแหวนเขาแหละอ่ะ
เออ รู้ว่า คนที่ตัวเองรักมา
อืม
แล้วก็วิ่งเงยหน้ามาก็คือก็เห็นสามมุกวิ่งออกไปแล้ว
เออ
ทีนี้ก็สามมุกก็ ด้วยความช้ำรักก็เลยวิ่งไปโดดหน้าผาตรงภูเขาตาย
เขาก็คือเขานี้อะนะ
ใช่ก็เลยชื่อนี้ก็เลยเขานั้นก็เลยให้ชื่อว่าสามมุก ส่วนแสนก็แต่งงานไปเสร็จก็เศร้าเศร้าเสร็จ
หน้าผาตรง
ก็เลยเดินลงชายทะเลไปเลย
อ๋อ
ก็เลยเป็นทะเลบางแสน
คือ เฮ้ยเออว่าเออแมทจริงเออบางแสนสามมุก อ๋อเพราะตอนแรกอะที่ฟังมาคือเอาพระแสนโอเคก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสามมุกเลย
อืม
เพราะสามมุกอะตรงชื่อเขาอยู่แล้วเออเออบางแสน เข้าใจคิดเนาะโอ้โหเออเออเออเข้าใจแมทอะคนไทยเก่งว่ะ
คนนอคนโบราณกุศโลบายแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห
อืม
ถ้าไม่ได้มาคิดดูดีๆแต่ฟังไปเรื่อยเปื่อยก็ไม่มีอะไรแต่พอมาคิดตอนนั้นแหละ
เออมันจะดูแบบเฮ้ย
ก็มีแบบเฮ้ยมันสมเหตุสมผลมานะ
มีเหตุมีผลใช่ใช่ใช่เออเจ๋งเจ๋งนายขับรถมากี่ปีแล้วเราขับรถมากี่ปีแล้วเพื่อน
1 ล้านปี
นะ
พูดสิ
โอ้ย2,000 กว่าปีแล้ว
พันกว่าปีมีรถแล้วเหรอสัตว์
เออ
มึงก็เวอร์ไป
ฟอร์ดมีฟอร์ดรุ่นแรก
เออ รถ ถึงพันปีเลยเหรอวะรถม้าเปล่า รถม้ายังไม่มีเรื่องพันปีเนี่ย เฮ้ยเอ้ยรถม้ามีบอกว่าพันปี
ไม่รู้อ่ะ
มี
รถม้ามี
มึงคิดว่าไง
ไม่น่าเป็นม้าน่าจะเป็นเกวียน
สมัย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 ก่อนอะรถที่กูเคยเห็นเลยนะก็จะเป็นหินกลมๆแล้วก็มีคนอยู่ข้าง
รถหินฟินโตนอะนะ
เออรถหินฟิสโตน
ตื้อตื้อ
เออต้องเป็นรถยุคนั้น
เพลงมันยังไงวะลืมละ
เออ
ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อ
ตื้อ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 ดื้อดื้อดื้อใช่ใช่เพลงมันถูกต้องจำได้
ใช่ป่ะ เออ เนี่ยแบบนานแบบนานเลยอะ
เฮ้ยเรามาแถวเนี้ยแถวนี้เขาว่านักเลงเยอะใช่ป่ะ ทีนี้นักเลงเยอะเราต้องทำตัวเป็นแขกที่ดีไม่ใช่ดิโอ้ไปเป็นนักเลงเขาทืบตายดิเป็นแขกที่ดีคอยเตือนคอยช่วยเหลือกันละกัน
นักเลงด้วย มาหรอ อืม
อย่างมุดเห็นเขากินของกินอะไรอยู่เงี้ย ชามเชิมมันกำลังจะหล่นเราก็เดินเข้าไปหาเฮ้ยพี่ระวังร่วงนะ เอ๊ะ
<laughs> มึงแน่ใจจะได้กลับบ้านกัน
โหดปะล่ะ เฮ้ยเราหวังดีเขาก็ต้องดูจุดประสงค์
เออเดี๋ยวขอกลับมา แวะแถวนี้ จะซื้อปลาหมึกแห้งอยากกินปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้งใช่ไหมแล้วเขากำลังจะกินปลาหมึกไงน้ำจิ้มมันกำลังจะหยดโดน รองเท้าเงี้ยโดนตีนเงี้ย เดินไปเฮ้ยพี่ระวังโดนตีนนะ
เออ
โอ้
อ่า
เรียบร้อย
จากบาร์เล็กขอบใจมากเนาะ
ขอบใจมาก
<laughs> เรียบร้อย
เออ
นอนกอง
เฮ้ยเจอวัดว่ะเฮ้ยหรือเจอวัด
กวนเนาะ
อุ้ยทุเรียน
ตัดตัดตัดฉันนี่ตัดออก
ไม่ได้ตัดยังไม่ทันกด
อ๋อ
มึงจริงด่ากูว่าอะไรนะ
ควาย
มึงด่ากูว่าควายเลย
ไม่มีใครโง่กับมึงละคนละครึ่งเลยร้านเนี้ย
ได้ค่าอะไรว่าคนละครึ่งเนี่ย
น้ำจิ้ม
ไม่ได้ได้ได้ข้าวโถอยู่สองโถ
กล่องโฟมนี่เขาน่าจะให้มาด้วยใช่ไหมซื้อ ยอดถึงเนี่ย
มีมั่ง
พ่อใส่แว่นหนูไม่พอ พ่อก็เอาใส่แขนไว้
ใส่แว่น ร้อน
ร้อนนะเนี่ย
เดินร้อน
มันจะได้กันแขนได้ด้วย
ข้างนอกจะร้อนขนาดไหนในรถยังร้อนขนาดไหนเปิดแอร์เบาไปปะวะ25ไปเลย
สักพักแข็ง
<laughs> นี่หน้าหนาวนะเนี่ยแต่ริมทะเลเนาะมันไม่มีคำว่าหน้าหนาวอยู่แล้ว
หาข้าวกินเลย
เห็นปะ
ไม่เห็นแล้ว
ไกลๆนู้นอ่ะ
ถอยรถไปดิถอยไปตรงสูง
นี่เห็นอยู่ดูโอ้โห หาอะไรกินเลยแล้วกัน <laughs> กลับรถกันเริ่มแล้วดูอุ้ยรถคันนี้
นี่นะ
ป๊าดสวยแต่
อยากไอ
แปลกๆนะ เขาเรียกรถอะไรวะ
นะ ไม่รู้
เฟียสป่ะยี่ห้อไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้มันรุ่นเก่าเลยอ่ะ
เนี่ย100 กว่าปีที่แล้ว1,000 กว่าปีที่แล้วก็รุ่นนี้แหละมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะคงไม่ได้ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะเพราะว่า ตอนนี้ บ่ายสองครึ่งละ ก็คงจะ เดี๋ยวไปจุดชมวิวเขาสามมุข จุดชมวิวใหม่ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยคิดต่อว่าจะไปไหนต่อ เวลามันไม่ค่อยกระชั้นเพราะเมื่อกี้รถติดมากเลยแล้วก็ มันหลายประเด็นอะนะไว้เดี๋ยวไปที่ใหม่แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังแล้วกันนะว่าเราจะไปที่ไหนกันเหมือนคนตัด skinhead เลยเนาะพอใส่หมวกตอนนี้
พ่อบอกว่าแว่นไหนวะ
วันนี้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวตรงเส้นก่อนถึงเขาสามมุขนะฮะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะฮะ อยู่ชลบุ
ไม่ใช่
ก็ชลบุรี
รีนะแต่เป็นรังสิตนะ
นั่งกับเพื่อน
มี เฮ้ยอันนี้สว่างสว่างอยู่
ระหว่างโฟกัสหน้าเลย นั่งดี
นี่เมื่อกี้มีน้ำเป็นสปอนเซอร์ให้โค้ก แข็งป่ะเพื่อน
เขาไม่ได้จ่าย
โค้กแข็งป่ะ
พกแข็งอยู่
แข็งแบบไหน
พกแข็งป่วย ก็ส่งมาอย่างเงี้ย
<laughs> เพื่อนเป็นคนทันเรื่องอ่ะคลิปนี้ให้เด็กดูไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ดูไม่ได้ตั้งแต่อยู่บนรถแล้วแหละหยาบชิบหาย <laughs> โอเคเราเน้นผู้ใหญ่ดูเนาะ
ผักอยู่ไหนวะ
ผัก ข้าง แก้ว
จะใช้เข้าไปตักใช่ไหม ชอบใช้ปุ๋ยชอบใช้อะไม่รู้เป็นอะไรชอบใช้ผมอะ เหมือนหน้าเหมือนคนใช้มั้งใช้แต่เรา ไม่ดูสภาพเลย
ไม่เหมือนคนใช้เหมือนขี้ข้า
<laughs>
เดี๋ยวค่อยกิน
ร้านก๋วยเตี๋ยวมีคอหมูย่างด้วยนะเขามีทั้งส้มตำมีทั้งคอหมูย่างเลยมีหลายอย่างเลย
รอก่อนดิลูก
นี่สายเขียวกินแต่ผัก นะ ซัดแต่ผัก
งั้น
ก็มันกินเนื้อไม่ได้ไง
กินเนื้อไม่ได้เหรอ
เปล่ายังไม่ได้ให้มันกิน
อ๋อยังไม่อนุญาตให้กิน กินผักชดเชยไปก่อน
<laughs> น่าสงสาร
เรายังกินไม่ได้แต่พี่ยังกินได้แล้ว
แล้วดิกินดิ
ตอนนี้ก็เหลือแค่กากหมูนะที่เราสั่งไว้ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วฮะ ก็หลายชามอยู่นะชามก็ทั่วไปนะไม่ได้เล็กแล้วไม่ได้ใหญ่มาของผมสั่งพิเศษอันนี้ นี่กากหมูมาแล้ว กากหมูจริงๆกากเลยละ
เนี่ยแล้วมีว่าวว่าวตามที่กูเล่าเลยวะ
เออว่ะ
เออว่าไปทีเสียบตูด
ปึ้ง ปึ้ง
พ่อเขาบอกว่าถ้าใครขโมยลิงไปก็
ใครบอกนะ
หนูเคยดูในนั้น เพราะว่าเขาถ่ายใน
เออ
นะ
นี้ด้วย
นี่
อะไร
ขโมยลิงโอ้โหขโมยลิงโอ้โห
ขโมยลิง ก็จะโชคร้ายไปทุกเมื่อ
เฮ้ย
เอาลูกลิง
ในบ้านเราด้วยในครอบครัวเราด้วย
เฮ้ยนี่เขาจอดอย่างนี้เหรอวะ
อืมมันก็ไม่ได้มีป้ายว่าห้ามจอด
ใช่ไหม
เออว่ะ
ใช่ไหมพ่อ
แต่ อ๋อครับกำลังลงนะครับผมลงเร็วไม่ได้ครับ ตึงโอเคถึงพื้นแล้ว นี่ ตอนนี้ถึงแล้วนะฮะถึงจุดชมวิวจุดที่2ตรง
ถึงที่ไหน
ถึงจุดชมวิวจุดที่2เขาสามมุกนะฮะ
เขาที่มี
เขาที่
ตัวเอง
มีลิงอยู่ไม่ใช่เขาสิ
ย่านกำแพง
ทางนะครับทางชัน
เขาที่มี
ย้อนแสงไม่ได้หน้าดำต้องด้านนี้ โอ้โหจบ
แต่ถ้ามาช่วงเที่ยง
ว่าง
ร้อนเกินมาตอนเที่ยงแต่คนก็ยังเยอะอยู่ดีเลย
ทะเลข้างหลังนะดูทะเลนะดูทะเล
ว้าว
ฮะ ให้ทางอะไรนะ
รถลง
รถลงมาจอดจะบ้าเหรอ อะไรจะสูงขนาดนั้น
มันจะลงได้ ทางมันยังไม่พอเลยนะ แล้วยังไม่จับรางรถไฟเลย
น่ากลัว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาสามมุกนะคะตรงนี้เป็น เห็นไหมว่าเป็นจุดที่2ที่เขาเพิ่งเปิดเมื่อช่วงต้นปี63นี่เองนะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวรอบๆบริเวณเขานะคะ มันเลีย ตัวเองมันเลียกินอะไรไม่รู้อ่ะ กลัวมันวิ่งกินอะไรอ่ะ กินน้ำปะ
ฮัลโหล ลิง ลิงเมียวเมียวเมียว
ลิงเว้ยไม่ใช่แมว แต่มันก็หันมาหาเรียกพ่อ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขา แล้วก็จะเป็นสถานที่ของลิงนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น ด้านนี้จะเป็นริมทะเล
ริงเหรอริงเหรอ
ลิงรอลิง ลิงเจ๊กเจ๊ก
รอลิงไม่ใช่ริง
ลิงเจ๊กเจ๊ก ส่วนด้านนี้จะเป็นริมทะเลนะ ตรงนี้จะเป็นที่ของโคลนนะคะคนสวยๆนะคะ
คน อย่างใครอ่ะอย่าง
อย่างเขานี่ไง
เหรอทำไมตัวเองต้องลงท่านั้น เห็นอย่างนี้นะไม่ใช่นี่นะชันนะเนี่ยดูความชันจริงๆไหลลงมา
ร้านนะ การลิฟต์เลย
ตรงนี้สวยเวลาถ่ายรูปแล้วมุมนี้จะสวยเนี่ยดู ไปนู่นปังอาจังปัง แล้วเราจะพาไป ตรงนู้นค่ะเห็นไหมคะว่าเขาจะมีป้ายเขียนว่าเขาสามมุกจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวสีขาวๆนะป้ายแบบใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปดู ไป ขึ้นบันไดดีกว่า
ขึ้นทางไหน
น่าสวย แต่ ว่า
มาเฟียเต็มเลย มาเฟียเต็มเลย
อุ้มหนูหน่อย
สวัสดีครับพี่
เนี่ยคืออย่างนี้ก็หนูก็หัวเราะแล้วหนูจะไปกลัวมัน
สวัสดีครับพี่อย่าหยิบโทรศัพท์ผมนะ <laughs> อย่าเอาโทรศัพท์ผมไป
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดู
โอเค
ด้วย
อ้าวหมิวถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ ลิงห้องวะเนี่ย
ใจมากเลยอะลิงตัวใหญ่มาก
ลิงเป็น10 เลย1 2 3 4 5
โอ้ย นี่ นี่เป็นลิงเฉพาะที่นี่เลยนะ ลิงเขาสามมุกหน้าตาเปลี่ยนไหมหน้าตาไม่ค่อยเหมือนลิงเลย
ทะเลจะอารมณ์ประมาณเนี้ยกัดแจงอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันกัดเอา
โอ้ย นอนมุมเดียวกันหมดเลยหันเหมือนกันหมดเลย
มันตกแจงเนี่ย
ท่าเดียวกันเลย ท่าเดียวกันเลย
ทัน
ไปดิ
เนี่ยเป็นไงนะ เป็นตัวอักษร อากาศดีนะช่วงนี้
อากาศดีมากเลยฮะ
โมงฮะ3:30
อุณหภูมิประมาณ-2นะครับตอนนี้ อุ้ย
-2ก็100 องศาแล้ว
<laughs> โทษจ้า ตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นตัวอักษร
ไม่ได้ถ่าย
ก็อาจจะต้องเอาโดรนไปบินข้างนอกอะ หรือไม่ก็เอามึงบินออกไปอะ
ถ่ายให้หน่อย
ยามวันนี้
ถ่ายรูปก่อน
ลีลาเยอะนะเราเนี่ย
ค่ะ
โอ้ย เดินไปได้สักพักหนึ่งนะฮะเรา ร้อน หมาเยอะด้วยแต่หมาไม่กัดหรอกหมามันนอนแต่คนแย่งถ่ายรูปเยอะมากเลยวิวมันมีแต่คนมีแต่คนมีแต่คนเต็มไปหมดเลย นี่ก็ได้ที่ถ่ายรูปมาอีกละ โอเคเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยว ขอปิดณตรงนี้ด้วย คลิปนี้นะฮะเพราะว่า ไม่รู้น่าจะไปที่ไหนต่อหรือเปล่าเพราะมันเย็นละก็เดี๋ยว
เราจะไปที่หน้าหาด
นะเดี๋ยวไปหน้าหาดก่อน
หาดนะ
ก็เดี๋ยว ขอแยกกันตรงนี้ก่อนเนาะ ไม่ได้ไปไหนเลยโอเคเจอกันที่หน้าหาด
กะลิงนี่
ลิงตัวนี้
มุมได้นะมึงมุมตรงเนี้ยมุมตรงเราเนี่ย
พ่อลิงกินเหล้า
เออนั่นแหละ
ลิงมันกินเหล้า
พี่ก็เมาอ่ะหัววันเลย ข้างในอ่ะ ข้างในมันเป็นทรายเปล่าที่ไหนก็เป็นถนน
บาทตรงเนี้ย
ตอนนี้มาถึงชายหาดบางแสนแล้วนะฮะ มีไก่ย่างมีส้มตำมีหลากหลายเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราหาที่นั่งกันก่อน เพราะตอนนี้
นี่ก็นั่งเนี่ย
เพิ่งจะมาถึง
เที่ยง
น้ำขึ้นด้วยหาดไม่มีให้เดินแล้วมั้งนะ น้ำขึ้นสูงนะ เราเข้าไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับเราจะไม่นั่งร้านนะเพราะเรา เอาเสื่อมา เหยียบอะไรวะ ครับเดี๋ยวเราไปได้ที่นั่งก่อนแล้วค่อยมา
ไม่ได้แล้วมั้งอาจารย์
คุยกันต่อ
เราจะไปถ่ายรูปกับต้นมะพร้าวอยู่เดี๋ยวแดดหมดก่อน
ถ่ายรูปกับต้นมะพร้าวเนาะ กินก่อนตอนนี้ มาทะเลฮะก็ไม่มีอะไรที่เป็นทะเลเท่าไหร่หรอกมีกุ้งอบวุ้นเส้นที่เป็นทะเลเนาะที่เหลือก็บ้านๆเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้ง
มีปู
เดี๋ยวไว้ รอบหน้าถ้าจะมา เขาจะซื้อกุ้งเผากุ้งมาด้วย
เผากุ้งมา
เออ
เผากุ้งมาเผามาจากที่ห้องนะ
เผามาจากที่ห้องมากินที่นี่
แล้วจริงๆแล้วเผามาจากที่ห้องกูกันเยอะเลยไปซื้อที่ตลาดบางแคอะ
ซื้อที่นี่ ก็เผาค้างไว้เหมือนกันแหละ
เออน้ำพูดถึงน้ำอะทะเลตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยแล้วคลื่นก็ไม่ค่อยมีก็เดี๋ยวค่อยพาเด็กไปเล่นดูเด็กดินั่งเล่นทรายอยู่เหงาอะยังเหงาอะ
ไม่มีลมไม่แรง จะมุดตายอยู่แล้วแต่ลูกอ่ะ
เออ เดี๋ยวกินสักพักหนึ่งเดี๋ยวพาหลานไปเล่นน้ำนะฮะ แล้วก็ ทุ่มหนึ่งปุ๋ยวางแผนกลับ
กว่าจะถึง ตีไป
ก็ประมาณ2-3 ทุ่ม
2-3 ทุ่ม อาบน้ำ
เรื่อย
นอน
อันนี้ผมขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าน่าจะไม่ได้ไปไหนต่อแล้วตอนนี้เพื่อนก็ไปอาบน้ำอยู่พาลูกไปอาบน้ำด้วยส่วนไอ้ปุ๋ยก็นั่งเฝ้าเสื่ออยู่ผมเองก็มาตรงริมชายหาดเนาะ น้ำไม่ลงแล้วน้ำขึ้นแล้วน้ำเย็นด้วยเมื่อกี้ไปถ่ายรูปกันมาเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวคงกลับกรุงเทพเลยล่ะครับไม่ได้ไปไหนต่อละ โอเคครับกลับลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วมาติดตามต่อกันใหม่ คลิปหน้านะฮะว่าเราจะไปไหนกัน โอเคครับบ๊ายบาย